เพื่อนพ้องน้ำพี่เป็นกันเองครับจับไม้จับมือนี่แหละครับเป็นผู้นำ นะครับท่าน หัวใจเกินร้อยครับนี่คือผู้การชาติขอบคุณจังหวัดสงขลาในอลูพีตัวไหนดังนะ <laughs> แม่เฮ้ยแหล่มันร้อยจ้ะ เจอครับท่านครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้การชาติค่ะพันเอกพิเศษสุชาติจันทรโชติกุลค่ะ
ครับ ก็ต้องขอกราบเรียน พี่น้องท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมเองต้องขอโทษนะครับที่วันนี้นะครับติดภารกิจแล้วก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับ ความจริงคนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับมันน่าจะอยู่ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับแต่บังเอิญช่วงเช้าเนี่ยนะครับขอกราบเรียนพี่น้องที่มาวันนี้นะครับ ผมเองต้องไปกรุงเทพนะครับ แล้วก็ท่านสื่อมวลชนไม่ว่าจากที่กรุงเทพหรือว่าที่นี่นะครับพยายามที่จะถามผมบอกว่าที่ขึ้นไปที่ทำเนียบวันนี้เนี่ยไปพบท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย คงจะมีความหมายอะไรบางอย่างนะครับ ผมขอกราบเรียนกับท่านเกียรติที่มาวันนี้นะครับว่า ไปพบท่านในฐานะ วันนี้ในฐานะเพื่อนนะครับ แล้วก็ไปในฐานะที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมนะครับก็แค่เหตุผลเดียวเท่านั้นนะครับเหตุผลอย่างอื่นไม่มีนะครับ พี่น้องครับ วันนี้นะครับเป็นการพบปะสังสรรค์นะครับของชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ ซึ่งผมเองได้พูดคุยได้ทำความเข้าใจกับพี่น้องของเรานะครับ ที่ชมรมของเรานะครับได้ดูแลพี่น้องมา ในระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรนะครับแล้วเราเองก็ต้องการที่จะ ยกสถานะของชมรมนะครับให้เป็นชมรมที่เป็นที่พึ่งของผู้ด้อยโอกาส เป็นที่พึ่งของ คนป่วยติดเตียงนะครับเพราะชมรมของเราได้ดูแลเรื่องนี้มาค่อนข้างจะยาวนานพอสมควร ร่วมกันนะครับมาทำงานเพื่อสังคม นั่นก็คือตั้งเป็นชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเหลือพี่น้องของเรานะครับ ประการที่สอง ก็เป็นเรื่องที่ผมเองนะครับ ค่อนข้างจะตามใจนะครับตามใจขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่มาในวันนี้ทุกท่านนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เหนื่อยกับงานวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทางวงดนตรีนะครับของตชด.จากสงขลาที่มาช่วยเรานะครับสุดท้ายพี่น้องครับ สั้นๆขอให้ทุกท่านที่มาวันนี้ประสบแต่ความโชคดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญท่านมารับวีลแชร์นะจากท่านผู้การชาติด้วยนะบนเวทีเรียนเชิญเลยนะคะ ไม่ทราบว่าอยู่ใกล้แถวๆนี้หรือเปล่านะคะ ขึ้นมาได้เลยนะคะ
ครับอยู่ไหนครับ
ทายาทนางเลื่อนศรีกิจนะคะ นางเลื่อนศรีกฤตนะคะ อยู่ไหมเอ่ยเรียนเชิญเลยนะคะ กำลังเดินมาหรือเปล่าคะยกมือขึ้นหน่อย
นำทัพ ยึดเมืองสงขลากลับมาให้ได้เหมือนเดิมจากพระเจ้าตากสิน ชัยโยชัยโยชัยโย ชัยโย